สานบ้านยายรัชมื้อนี้ป้อนข้าวหลานเด้อค่ะ ป้อนข้าวป้อนกล้วย อ้าม อ้าว อ้าวอ้ามอ้าม อ้าม ทางนี้ทางพี่ ทางนี้อันนี้ทางพี่ อ้าว อ้าม เล่นของเล่นพร้อมค่ะ เห็นไหมเนี่ย ทางพ้นทางพ้น กินช้อกินช้อ อ้าม กินข้าวแจ้งเก่งค่ะ อ้าม ทางนี้ทางนี้ อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆเนาะ อ้าม อ๋อเสียยาละสวย ยาละใส่เสียสวยอยู่มื้อนี้เพิ่นเลยเหลียวเบิ่ง ทางนี้ทางนี้ อ้าม กระดาษเอาวางไว้นี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ อ้ามเท่านี้นะคะกินเก่ง ว้ายกล้วยติดฝากบ๊ายบายเดี๋ยวก่อนต่ออยู่